วันที่ 26 มิถุนายน ของทุกปี คือวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยมีวัตถุประสงค์รณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด วันนี้เราจะนำพาทุกท่านมารู้จักกับยาเสพติดและพิษภัยของยาเสพติด สารเสพติดหมายถึง สารหรือยา ที่เป็นผลิตภัณฑ์ได้จากการสังเคราะห์หรือจากธรรมชาติ เมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะเป็นวิธีใด กิน ดม ฉีด หรือสูบ แล้วทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจในลักษณะสำคัญ เช่น ต้องเพิ่มขนาดยาขึ้นเรื่อยๆ มีอาการอยากยาเมื่อขาดยา มีความต้องการเสพยา ร่างกายและจิตใจอ่อนแรง ส่งผลต่อสุขภาพให้ทรุดโทรมลง การแบ่งประเภทยาเสพติด ตามพรบยาเสพติดให้โทษมีทั้งหมด 5 ประเภท คือ ประเภทที่ 1 ได้แก่ เฮโรอีน SLD แอมเฟตามีน หรือยาบ้า ยาอี ยาเสพติดประเภทที่ 2 ยาประเภทนี้สามารถนำมาใช้เพื่อเกิดประโยชน์ทางการแพทย์ แต่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ และใช้เฉพาะในกรณีจำเป็นเท่านั้น ได้แก่ ฝิ่น มอร์ฟีน โคเคน และเมทาโดน ประเภทที่ 3 ยาเสพติดประเภทนี้มียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 2 ผสมอยู่ด้วย มีประโยชน์ทางการแพทย์ แต่ถ้าหากนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นหรือเสพติด จะมีบทลงโทษตามกฎหมาย ยาประเภทนี้ได้แก่ยาแก้ไอ ที่มียาโคเคอีน ยาแก้ท้องเสีย ที่มีฝิ่นผสมอยู่ด้วย ยาฉีดระงับปวดต่างๆ ที่มีมอร์ฟีน ซึ่งสกัดมาจากฝิ่นผสมอยู่ ประเภทที่ 4 คือสารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือประเภทที่ 2 ยาเสพติดประเภทนี้ไม่สามารถใช้ในการบำบัดโรคใดๆได้ และยังมีผลออกฤทธิ์ในการกระตุ้นประสาท ยาเสพติดประเภทที่ 5 เป็นยาเสพติดให้โทษ ไม่ได้เข้าข่ายอยู่ในยาเสพติดประเภทที่ 1 ถึง 4 ได้แก่ทุกส่วนของพืช กัญชา ทุกส่วนของพืช กระท่อม เห็ดขี้ควาย เป็นต้น ผลเสียของการเสพยาเสพติด จะทำให้เสียบุคลิกภาพ ยาเสพติดจะเข้าไปกระตุ้นประสาท ทำให้ผู้เสพติดเกิดอาการติดยา และมีอาการอยากยา ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ มีผลต่อระบบประสาท ทำให้สติฟั่นเฟือน ขาดสติในการตัดสินใจ และรู้จักผิดชอบชั่วดี ส่งผลเสียต่อสังคมและคนรอบข้าง หวังว่าสื่อนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่ได้รับชม และหวังอีกอย่างว่า เยาวชนไทยจะห่างไกลยาเสพติด